สวัสดีครับเพื่อนๆว่าด้วยเรื่องดราม่ามิสแกรนด์นะครับโอ้ตายแล้วนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้เหม็น กูต้องบอกมึงก่อนนะว่าเนี่ยมันมิสแกรนด์นะครับมันไม่ใช่มิสกาวนะครับมึงจะไปทำปู้ยี่ปู้ยำ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มึงจะไปทำปู้ยี่ปู้ยำไม่ได้นะครับลูกเขามีพ่อมีแม่นะไอ้เหม็น <laughs> ไอ้งามไส้ ประสาทกูจะเสียนะครับนางงามแต่ละคนเนี่ยเขาคัดระดับสุดยอดของประเทศแต่ละประเทศมาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ <laughs> โอ้โห แล้วมึงเอามาทำระยำตำบอลแบบนี้ตายเลยนะครับเหยียบดินในประเทศชาวกาวครั้งแรกก็มีปัญหาเรื่องที่พักเลยครับเพื่อนๆดราม่าเลยเพราะอะไรล่ะครับเอาไอ้พวกนี้ไม่รู้มันจัดที่พักอีท่าไหนนะครับสรุปเจ้าของที่พักบอกเฮ้ยยังไม่มีรายการไม่มีโปรแกรมนะครับขอจองที่พักเข้ามา <laughs> โอ้ยงามไส้ตายเลยบันเทิงกันละมือคราวนี้เขาเป็นมิสแกรนด์นะครับเขาไม่ใช่มิสกาวนะครับที่จะต้องไปลงทะเบียนลงชื่อเพื่อเข้าจองห้องพัก <laughs> ทุกอย่างอ่ะจริงๆแล้วมันต้องถูกจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าครับเพื่อนๆนางงามเนี่ยเก็บตัวเนี่ยพอไปถึงปุ๊บเข้าที่พักเลยนะครับไม่ต้องมามีการทำเอกสารบ้าบออะไรมันยุ่งยากทั้งนั้นโอ้ตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้และไอหมูกระทะเนี่ยไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ของพวกมึงนะครับมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพวกกูนะครับพวกมึงก็ทำเองกระทะไปดิมันจะได้ดูแตกต่างนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอนส่วนตัวนะครับขอตำหนิทีมกองประกวดจากประเทศไทยเรื่องหนึ่งครับเพื่อนๆสถานที่ถ่ายรูปครับเพื่อนๆไอ้ตรงนั้นนะจริงๆแล้วมันเป็นแหล่งทำมาหากินของไอ้ชาวทาสนะครับมันนั่งขอทานอยู่นะครับ <laughs> แล้วมึง เอาสาวงามเนี่ยนะไปยืนถ่ายรูปแออัดกันบนทางขึ้นตายเลยนะครับจะทำอะไรเนี่ยมันต้องดูประวัติด้วยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับกลายเป็นว่าพวกคุณเนี่ยไปโฆษณาโปรโมทนะครับแหล่งทำมาหากินให้ไอ้ชาวทาสเฉยเลยนะครับ <laughs> ตายเลยถ้านักท่องเที่ยวเขาเห็นเฮ้ยมันสวยงามดีพอเขาไปเที่ยวจริงๆจากทั่วทุกมุมโลกและแห่กันไปตายเลยนะครับมันนั่งกันตั้งแต่ขั้นบันไดแรกไปยันขั้นบันไดสุดท้ายโอ้โหไอ้นี่มันนักรีดไถต้มตุ๋นหรือเปล่าครับมันทำกันเป็นกระบวนการนะครับตายเลยหากินกันเป็นล่ำเป็นสันแทนที่เราเนี่ยจะเลือก location ที่มันเป็นมิตรและปลอดภัยกับผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลกไม่ใช่นะครับ <laughs> กลับไปเลือก location ที่มีความเสี่ยงในการต้องไปให้เรี่ยไรบริจาคบ้าบออะไรคอแตกก็จ้างหัวมันนะครับและอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับชุดนะครับที่ไปใส่กันเนี่ยโอ้โหคุณให้ไปแต่งตัวแบบไอ้ชาวทาสได้ยังไงไอ้กรณีมีผ้าเขามงเขามาแขวนคงแขวนคอ ลักษณะสไตล์การแต่งตัวแบบนี้แม่นึกถึงสมัยยุคอภรณ์พจน์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในชาวกาวเนี่ยแหละครับเพื่อนๆตายเลยไปโปรโมทบ้าบออะไรไม่ได้ดูประสีประสาเลยนะครับควรให้ความสำคัญนะครับใส่ใจนะครับเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาด้วยครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเหมือนกับกลายเป็นว่าเรานี่แหละครับไปสนับสนุนในสิ่งที่มันผิดหรือไม่ล่ะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยการจัดงานใดๆก็ช่างเนี่ยต้องมีความละเอียดรอบคอบนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วก็ไม่ควรเลือกประเทศไอ้ที่มันเป็นปัญหานะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้านี่ยังไม่รวมกับมิจฉาชีพที่แม่มีทั้งเต็มประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้ฉกชิงวิ่งราวคอยรีดไถนะครับหรือกรณีแท็กซี่เนี่ยที่ชอบนะครับเล่าชีวประวัติตัวเองเพื่อขอเศษเงินเศษทองแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากนักท่องเที่ยวบอกตรงๆเลยไอ้ประเทศนี้ประวัติไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> โอ้โหตายแล้ว แล้วมึงเลือก location แบบนี้เนี่ยนะโปรโมทการท่องเที่ยวให้มันตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้ ไม่ได้มีอะไรนะครับเพื่อนแต่คือสงสารนะครับนางงามจากทั่วทุกมุมโลกครับเพื่อนๆเขาเป็นคนมีความรู้มีการศึกษานะครับมีมารยาทนะครับรักษาหน้ารักษามารยาทของประเทศตัวเองนะครับให้เขาทำอะไรเขาก็ทำนะครับขนาดให้ไปนั่งเก้าอี้พลาสติกอยู่ที่ประเทศชาวกาวเนี่ยเขาก็ยังนั่งเลยนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้ว และคราวนี้มันจะเสียหน้าเสียตานะครับกับเจ้าภาพผู้จัดงานประกวดขนาดไหนนะครับเขาก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะสรุปไอการจัดงานประกวดแบบนี้ในบ้านเราเมืองเราเนี่ยมีมาตรฐานจริงๆจังๆหรือไม่นะครับทำไมอนุญาตให้พวกเอเจนซี่จากเมืองนอกเมืองนาที่แม่งเป็นใครก็ไม่รู้ไอ้เป๋อไอ้ป่องเนี่ยทำระยำตำบอลกับตัวแทนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ <laughs> โอ้โหตายและก็ไม่รู้ว่าเอาถั่วต้มอาหารหลักสมัยยุคพลพตมาเสิร์ฟเนี่ย <laughs> โอ้โหตายแล้ว มันจะน่าอับอายขนาดไหนนะครับไอ้นี่มึงก็ธรรมชาติเกินไปนะครับไม่ควรให้หนักถึงขนาดนี้แต่ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทั้งผู้จัดและทีมผู้จัดจากประเทศไทยครับที่รีบขนนางงามตัวแทนจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยกลับบ้านเรานะครับทันทีนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาหากปล่อยเอาไว้อีกยังไม่รู้เลยนะครับ <laughs> ถ้ามันเอาเองบ้ามาให้ทานบันเทิงกันละมึงข่าวนี้นะครับ <laughs> ลองคิดสภาพดิ ว่าจะอับอายนะครับไปทั่วทุกมุมโลกขนาดไหนนะครับโอ้ตายแล้วไอ้งามไส้นะครับน้ำตากูจะไหลไอ้รอดตาปอนแล้วก็แล้วกันไปนะครับก็อยากให้เป็นประสบการณ์นะครับกับคณะผู้จัดงานทั้งหลายแล้วก็ทุกองค์กรครับว่าเวลาจะทำอะไรควรจะต้องมีแบบมีแผนงานที่มันรัดกุมกว่านี้นะครับไม่ใช่ ไปไว้ใจนะครับใครก็ไม่รู้นะครับไอ้เป๋อไอ้ปองหน้าไหนก็ไม่รู้นะครับตกลงคุยกันอย่างนี้แล้วทำอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้มีการตรวจสอบคราวนี้ก็ด่าข้ามกันไปด่าข้ามกันมานะครับสร้างความอับอายนะครับให้กับคนไทยครับต้องบอกก่อนนะครับเมืองนอกเมืองนาเขามองเป็นเรื่องใหญ่นะครับเราอย่าไปทำแบบไอ้ชาวกาวคิดว่าไม่สำคัญนะครับมาตรฐานการจัดงานใดๆก็ช่างที่เป็นงานระดับโลกนี่นะครับต้องให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับเพราะอะไรครับเพื่อนเอ้าทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะได้ไปพูดนะครับผ่านสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นด้วยสายตาหรือพูดด้วยคำพูดปากเปล่าเนี่ยแหละครับเพื่อนๆและสุดท้ายผลดีทั้งหมดมันก็จะตกอยู่กับบ้านเราเมืองเราจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์กิจกรรมนั้นๆนะครับจะได้รับความนิยมชมเชยนะครับแถมยังกอบโกยรายได้เข้าประเทศด้วยนะครับก็ต้องอาศัยภาคเอกชนนี่แหละครับจะไปหวังอะไรกับรัฐบาลอุ้ยมันหมกมุ่นเรื่องแรงงานต่างด้าวอยู่มันหาช่องหาทางช่วยเหลือนะครับถ้าไม่เช่นนั้นทุกวันนี้ต่างด้าวทั้งถูกกฎหมายแล้วก็ต่างด้าวเถื่อนเนี่ยมันคงไม่ล้นบ้านล้นเมืองนะครับ <laughs> เข้ามาล้างบาทงบประมาณภาษีของประเทศของคนไทยหรอกนะครับสุดท้ายนะครับทุกกิจกรรมถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงไอ้ประเทศชาวกาวจะดีที่สุดนะครับ
สภาที่มันมีเหตุและมันเกิดอาเพศเพราะมีผู้แทนในคราบโจร
โอ้โหนะ
ยกมือประท้วงกันวุ่นวายแย่งกันอภิปรายกรอกหูหลอกมวลชนให้ร้ายคนที่เห็นต่างสร้างความเกลียดชังกล่าวหาเขาเป็นโจรประชาธิปไตยในคราบโจรที่มันวุ่นวายเพราะมีไอโลตาโปนอภิปรายฝ่ายตรงข้ามเกินกว่าเหตุสร้างข้อมูลเท็จกล่าวหาเขาเป็นโจรประชาธิปไตยในคราบโจรที่มันวุ่นวายเพราะมีไอโลตาโปนพวกตัวเองไม่เคยตรวจสอบแต่ชอบออกมาบอกว่าทหารนั้นเป็นโจรสร้างวาทกรรมที่เห็นต่างสร้างความเกลียดชังจริงๆมันคือไอโรตาโปน <laughs>